สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะ วันนี้ช่องพลาย บุญชูจะมา
รุ่น เอฟ ซี ว่ารุ่นแทบขาดใจดาวเตะบอลว่าหันแหม
จะมาให้ดู ว่าเด็กเด็กเดอะแก๊งของเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะวันนี้
นึกว่าจะ นึกว่าจะสับขาหลอกว่าสัน เอาดาวจะสับขาหลอกไปทางไหนลุ้นกันนะคะนี่
กิจกรรมยามว่างๆของเด็กๆเดอะแก๊งนะคะ
ดอกไม้คือเลยแต่จะไปเอาดอกไม้มาแต่ใส่เนาะ
เนี่ยสาวอุ้มค่ะ
เปียดอกไม้ไม่ต้องใส่เลยได้บ้าง
สาวอุ้มงามงามเนาะสาวอุ้ม
ไปพอดอกไม้บางใดพูดนี่
ดอกไม้ประจำโตเสียงไว้อยู่ใต้ท้อง
โอ้
บุญชูยังไม่ได้ฝึกนะคะ บุญชู บุญชูต้องโชว์เก้านิ้วนะคะบุญชูของเรา
สองเอาลุ้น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 หนึ่งสองสาม
ของไผของมันเด้อ
โอ้มาหาแม่ครับแม่กับแม่นแม่นรับได้ทันทีเลยเอ้า
เออ วันนี้มีสี่ห้าเชือกนะคะ ที่จะมาแสดงที่จะมาโชว์ให้
นักเต้นบ่
แยกกันมา
ดู
มีคนอยาก
แน่
นะคะ
อยู่หน้าห้านแต่เพียง
ยับออกมา
ความความค่ะน้องๆจะเต้นโชว์ค่ะวันนี้โชว์แล้วค่ะ เตะมาเตะดาวเตะมาเตะ เตะมาเตะ
จะมีอยู่ห้าเชือกนะคะ มีน้องอุ้มค่ะ แล้วก็น้องดาว แล้วก็เลิศรัก แล้วก็พี่ปีนะคะ
ใจมากค่ะเต้น
แล้วก็ชายเลิฟนะคะ
เพลงนี้ถูกใจมากค่ะ
ดูเอาเด้อค่ะ แต่ละเชือก
โอ้ยนี่มาพ่อเชฟนี่เอาข้างลูกสาวได้ดิ
ความน่ารักของแต่ละเชือกนะคะ
โอ้โลเริ่มเริ่มโชว์ฝีมือครับพี่น้อง เริ่มเริ่มเล่นนะครับโลเริ่มโชว์ฝีมือ
เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะคะ
โอ้ยพี่เลือดลานมาบังเลยค่ะบังหน้าจอเลย
เลิศทำอะไรเลิศบุญชูต้องโชว์เก้านิ้วนะคะ บุญชูของเรา ยังไม่ได้ฝึกนะคะ ท่าอะไรเลิศ
เฮ้ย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 
ดูความน่ารักของแต่ละเชือกนะคะ
พ่อควานพ่อเสียเต้นมวนมวนควักค่ะ
รู้สึกว่าพ่อเสมจะเอาเอวดีกว่าลูกสาวอีกนะคะพ่อเสมรู้สึกจะมากกว่าลูกสาวนะคะ
ดูสาวอุ้มนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะนอนแล้ว
น้องดาวหมุน
อ้าวพี่นกพี่นกก็เต้นน่าจะแสดงออกนะคะ
เริ่มรักใส่ตูแล้วนะคะ
น้องดาวใส่ทั้งหมุนใส่ทั้งหัวเลยค่ะ
ดูน้องอุ้มน่ารักมากเลย น้องอุ้มสาวอุ้ม
เหม็น เหม็นดากเหม็นดากกิน
ลาวอย่างเดียวค่ะน้องเลิฟ
สาวอุ้มจ้าสาวอุ้ม
แล้วนะ สาวอุ้มเหม็นดากกินแล้วนักแล้ว
น้องเลิฟเกาะลาวอย่างเดียวนะคะ
พี่นกมาแล้วนะคะพี่นกมาแล้วโอ้
ดาวอ้วนกับสาวอุ้มเนี่ย ตัวเท่ากันนะคะ อ้วนเหมือนกันเลยค่ะ
กันค่ะ สั่นไม่หยุดเลยนะคะ อ้าวแต่ละเชือกเต้นไม่หยุดเลย
แล้วเราบอก
ยังค่ะ
มันแล้วนะพอรุ่นมาได้เต้นให้เบิ่งเลยเนาะ เอาพอรุ่นเต้นกันหน่อยเบิ่งให้ตาน้องนุ่งเต้น
เดี๋ยวจะได้ชมตอนต่อไปนะคะ
ยังไม่ได้ดูเลย
<laughs>
พูดแต่เบิ่งแต่เด็กน้อยเต้นบ่ทันได้เบิ่งคะแนนเลยค่ะ
ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่คอยส่งกำลังใจให้เด็กๆเดอะแก๊งนะคะ
ใช่ ใช่เลิฟก่อรั้วค่ะก่อรั้วไม่ได้เต้นนะคะ
ใช่เริ่มอยากอายค่ะกำลังแค่แค่หัวอยู่ค่ะ
สถานสถานที่น้อยโพดใช่เลิฟบ่มีหม่องอยู่
เต้นไม่หยุดเลยนะคะ
อันนี้เต้นในดอกเต้นในดอก
อ่ะน้องนบ
เต้น
เต้นในดอกพี่นพรัตน์เต้นในดอก
บ่ต้องใส่เสียงเพลง
นพรัตน์นะคะ เนี่ย
บ่ต้องใส่เสียงเพลง
เป็นพี่ของ
ไม่ต้องใช้เสียงเพลงก็ทำได้นะคะ
แก้วตานะคะ
มาแล้วเดี๋ยวรอรอพร้อมกันนะคะ
เยอะได้เยอะไหมแม่
ยังเพิ่งมาสิบตะกร้าเดี๋ยวรอก่อน
ไปเตะบอลงั้นเตะบอล
เดี๋ยวเต้นก่อนเตะบอลนะฉากต่อไปเดี๋ยว
อ่าเต้นเต้นเต้นก่อนแล้วเล่นห่วงก่อนได้ไหม
อ่ะ
ขอห่วงมาเล่นหน่อยได้ไหมห่วงห่วงอ่ะ
เอาเล่นฮุลาฮูปก่อน
สม
เอางั้นเตะบอลก็ได้
เดี๋ยวเราจะมาดูเดอะแก๊งของเราเตะบอลนะคะ ความสามารถของแต่ละตัว
คุณธิดา
น้องน้องเลิกอายเพื่อนอย่างเดียวเลย
คุณธิดา เขียนให้หน่อยไม่มีใครบ้างแล้วป้าต้อยเขียนให้แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้รางวัลควานสร้างก่อนเอา
เอาให้รางวัลควานช้างก่อนพ่อรุนนะคะ
ให้รางวัลควรช้าง
เป็นกาแฟ
รางวัลควานช้างเป็นกาแฟนะคะ
พ่อลุ้นให้รางวัลควรช้างแล้ว
สวัสดีครับสปอนเซอร์เรานะครับ กาแฟนะครับกาแฟ เอาคนละป๋องแจกเป็นคนสอง
พ่อลุงเอามาให้
โอ้
ควาน
ใช่แล้วไปแสดงไปแสดง
ลูกสาวลูกสาว
ขอบคุณมากค่ะพ่อลุงขอบคุณมากนะคะ
ใช่เลยลูกเสา
ชายเลิฟถนัดอะไรคะชายเลิฟ
โอ้ยใช่เริ่มจากได้โบแล้วคุณเห็นโบก็ได้ได้นี่ค่ะ
เห็นผู้สาวอะเนาะ
เริ่มดี
เห็นสาวอุ้ม
เช่นเรือประท่านกาแสดงออกค่ะ อีกไม่นานนะคะ ให้พ่อพ่อเจ๊กได้หัดก่อนพ่อเจ๊กยังไม่ได้
ใช่แล้วอัน ใช่แล้วก็แล้วไปฝึกเต้นนะคะ
เดี๋ยวจะไปหัดกับบุญชูนะคะชายเลิฟ
บ่สบายก็เลยลืมจ่อย
ชายเลิฟยังเต้นไม่เป็นนะคะ
พี่อินขอกระป๋องหนึ่งเพลิน พี่อินขอกาแฟกระป๋องหนึ่ง
ส่งด่วนส่งด่วน
ข่อยคือบ่ได้น้ำมูว่ะ
ใจเย็นค่ะ เดี๋ยวเหลือก็มาทางแม่บอล
เป็นโกอีกบอก
แมนค่ะ
เป็นโกอีกบ่
เอาประตูเอาเก้าอี้มาเฮ็ดเป็น
เป็นโกนะคะนี่เป็นโกค่ะโก
เดี๋ยวเราจะมาดูเด็กๆเตะบอลกันนะคะ
เอาน้ำมันมวยไปท่ามือโกให้เด้อ
อัปเดตยูทูบตัวนั่นน่ะบ่อัปเดตจักเทีย
เจ๊กใช่ไหม ใช่ค่ะ
สาวอุ้มสิแก้มือค่ะวันนี้สาวอุ้ม
มือนี้กำลังใจเพิ่นมาก
แก้มือค่ะแก้
สาวอุ้มคือเก่งเนาะ
ค่ะมือนี้กำลังใจเรามา
วันนี้อุ้มบุญจะแก้มือค่ะ
สวยก็สวยเก่งก็เก่งเนาะสาวอุ้มอ่ะ
เพชรบ่ได้พอกับเฮ็ดตลอด
อ้าวขอทางกันด้วยครับมาเลยมาเลย
โอ๊ะ ตกใจเลยพี่ปี้
เอาเดี๋ยวเราจะให้ชายเลิฟนะคะเตะเป็นคนแรกนะคะ ชายเลิฟจะเตะหรือพ่อเลิฟจะเตะนะคะ
จะดูนะคะใครคน
เรามาลุ้นกันมือโขมือโขยืดสายประกาศเอิญหามือโขเนี่ยพี่น้อง
พญายพริกไปใส่พญายพริกไปใส่
ผู้รักษาประตูไปไหน
ผู้รักษาประตูยังไม่มาค่ะ
ไปใส่เนาะ
โอ้ยเริ่มอยาก
เลิฟไม่ต้องฟ้าลูกไม่ต้องฟ้า
อยากเตะก้อนมูแล้วเริ่มอยากเตะก้อนมูแล้ว
เอาให้แม่นแม่นนะลูกอย่าขายหนาแม่ได้ลูก ผู้รักษาประตูอยู่ไหนขอเสียงหน่อย
ได้สามประตูแรกนี้แล้ว ย่านแล้ว
ผู้รักษาประตูอยู่ไหน เลิฟพ่อเจ๊เขาได้ไหม
แม่เป็นนักกีฬาใช่ไหม
เอาเอาเอา มาแม่ ขอหมอนวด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 มือโกเนี่ยพี่น้อง
ประตูห้องไงแล้ว
โอ้ยห้องไงแหละโก
ร้องไห้แล้วค่ะ
<laughs>
ดูท่าตาพริกร้องนี่ค่ะ
ให้จับไม่จับ
อ้าว ดูท่าตาพริกร้องอ้าว
จับด้วยค่ะนี่ ใครหนึ่งมาเลยแม่
เม่นเมื่อติดแบบพริกสิล่ะ
เดี๋ยวมือนี่ข่อยสิหูดสายยุ่มไปข่อยสิไปเยี่ยวใส่ส่งข่อยสิยุ่มไป
เดี๋ยวดูแต่ละเชือก
เออ
เตรียมเตรียมพร้อมแล้วนะคะ
เตรียมพร้อมนักกีฬาเริ่มพร้อมแล้ว
เตรียมพร้อมแล้ว
ข่อยข่อยอยากไปอยู่ฟังคุณแต่ว่าไปบ่ได้ไปบ่ได้นะ
บอไปยืนที่มุมนั้น
เชือกแรกก็จะเป็นน้องดาวนะคะ
อุ้ยเชือกแรกบอกว่าให้เป็นใช่เลิฟ
บอก
อันนั้นผู้จัดการผู้จัดการ
เลิฟเลิฟ เตรียมตัวได้ลูกเด้อตัวเด้อ
น้องดาวเป็นผู้จัดการค่ะยังไม่
อย่าให้แม่ขายหนาเพิ่นนะลูก
อ่ะอ่ะอ่ะผิดค่ะ
ใช่เริ่มแล้วครับ
เชือกแรกจะเป็นชายเลิฟนะคะ
เอาละเอามาหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเรามาดูว่าชายเลิฟจะเตะเข้าหรือไม่ อ้าว อ้าว เลิฟเอ้ยเลิฟ
โอ้ยลูกพ่อน่ะว่าแม่ลูกแม่ เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่
เรียกผิดคนนึงว่าจะเอามือเรียกก่อนนะ เอาสวัสดีครับก่อนครับ
อย่าอายเขาเด้อลูก
เชียงหน่อยแท้
หนึ่งสองสาม
เออ
โอ้ หมามืดครับหมามืดโอ้ย
แม่ไพสงสัยได้พ่อใช่ไหม
ได้พ่อค่ะถ้าเข้าได้แม่ค่ะ
ถ้าเข้าได้แม่นะคะ
ได้เลิฟไม่ได้แม่เลยได้พ่อมาเต็มเต็ม
ต่อไปเชือกที่สอง
ต่อไปเป็นคิวที่
น้องน้องนบนะคะ น้องนพรัตน์
ทางนี้แน่ทางนี้แน่โอ้เลิฟเรา เลิฟไม่เคยจริงๆนะคะเลิฟไม่เคย เลิฟเชือกแรก
เอามาดูว่าน้องนบ จะเตะเข้าไหมคะ ลุ้นกัน เออ
วันนี้มือโกเหนียวมากวันนี้มือโกเหนียวมากเลย
เป็นความน่ารักของเด็กๆนะคะ
เหนียวเด้อที่บอกให้
โกว่าแม่นธรรมดาแล้ว
กิจกรรมยามว่างๆนะคะ
ใครอยากกินโกได้ครับวันนี้
นะคะไม่ใช่ว่าหมูหมูนะคะ
ไม่ได้กินหมูนะคะวันนี้
เด็กๆจะได้ไม่หงุดหงิด
แก้ตัวมาแล้ว
จะได้ออกกำลังกายด้วย อ้าวต่อมาก็น้องดาวนะคะ น้องดาวจะเข้าไหมน้องดาว เอา เอา เออ
ลอดวางขานะคะ
น้องดาวเตะเข้านะคะ น้องดาว
ลอดปอกเลยมา
น้องดาวเก่งเนาะ
เจ้าอย่าพยายามกางขาเลยแม่บอลสิเขาในขา
ต่อมาจะเป็นสาวสวยของเรานะคะ น้องอุ้มบุญค่ะ
อย่ากางขาอย่ากางขา
เอ้า เข้าบ่เนาะ
แก้มือแก้มือ
สาวอุ้ม
เขาเขามาแบบนิ่มๆค่ะสาวอุ้มต้องมาแบบนิ่ม
ผ้าพับไว้เนาะ
ไม่เคยไม่เคยเตะฟุตบอลเตะได้เฉย
ต่อมาจะเป็นน้องเลิศรักนะคะ มาดูว่าพี่เลิศจะเตะเข้าไหม เห็นแม่โมอ้อนแม่โมแล้ว
ไม่ได้ฝึกซ้อมนะคะ แค่ดูเพื่อนเขาเตะก็จับเอาเลยชายเลิฟ ชายเลิฟเบิ้งเพื่อนนะคะ
ๆคนใช่เลยไปงานจุ๊บเลยคนเดียวเรา คนเกียร์กิน
โอ้ยชายเลิฟเกียรติที่เพื่อน
ขอบคุณทุกท่านที่คอยให้กำลังใจที่คอยกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ สวัสดีค่ะ